ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระวัดถ้ำเขาแหลมนะครับผม จำนวน2องค์เลยทีเดียว หน้าตัก42นิ้ว เพื่อนำไปประดิษฐาน ในห้องปฏิบัติธรรมชั้น4นะครับผมเพื่อ เป็นการยกย่องบูชาพระคุณพ่อแม่ เป็นที่สักการะบูชาของ พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับผม ทั้ง4ทิศ ได้ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรนะครับผมชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดถ้ำเขาแหลมตั้งอยู่ที่100หมู่ที่2ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม พระครูสุตตวรการ วันนี้ดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับผม ที่ได้แต่งตั้งเป็น พระอุปัชฌาย์ ของวัดถ้ำเขาแหลมวันนี้ครับ พร้อมกับพิธีเททองหล่อพระร่วมกัน ขณะนี้ฝ่ายหลวงพ่อก็ได้ตั้งโต๊ะซุ้มบวงสรวง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบุรพาจารย์ต่างๆที่ เป็นอดีต สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกับหลวงพ่อและญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านด้วยนะครับผมที่ได้หล่อพระร่วมกันวันนี้พร้อมกับทำบุญบุรพาจารย์ไปด้วยครับชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผม ชมร่วมกันนะครับผม ขณะนี้ต่อไปก็จะเป็นการอ่านรายนามตาตั้งของ หลวงพ่อนะครับชมร่วมกันครับ
ตราตั้งพระอุปัชฌาย์ในวันนี้ครับ ตราตั้งพระอุปัชฌาย์ ที่ 101/2568 วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2568 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 9 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 17 พุทธศักราช 36ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ ออกตามความในพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูสุตตวรการ วงเล็บสถาพร ฉายาบุญญาสโล อายุ 57 พรรษา 28 วิทยาฐานะ เรียนธรรม4ประโยคนักธรรมเอกวัดเขาแหลม ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะตำบลเกาะสำโรง ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ในเขตที่ตนปกครอง มีหน้าที่เป็นประธาน และรับผิดชอบในการให้บรรพชาอุปสมบทและมีหน้าที่รับผิดชอบตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 17 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ ขอจงเจริญ ด้วยจตุรพิธพร คือ อายุวรรณะสุขะพละ ดำรงมั่นเป็นหลัก ในบวร พระพุทธศาสนา ตลอดกาลเทอญ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ครับขณะนี้ฝ่ายหลวงพ่อพระนุเถรานุเถระเจ้าคณะภาคก็ได้ มอบตาตั้งพัดยศเป็นสมณศักดิ์ เป็นพระอุปัชฌาย์เป็นที่เรียบร้อย ยินดีดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ บางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับผมเพราะจะไปแทรกแซงกับ พิธีกรกิตติมศักดิ์ที่บ่งบอกรายละเอียดภายในงานอยู่แล้ว ขณะนี้ฝ่ายหลวงพ่อก็ได้แจก วัตถุมงคลเพื่อเป็นของพุทธคุณธรรมคุณ เป็นขวัญกำลังใจให้ญาติโยมสาธุชนฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆ ได้รับแจกของวัตถุมงคล เป็นของกำนันของกำลัง ใจนะครับผมเพื่อติดไม้ติดมือเป็นของพุทธคุณธรรมคุณจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ หลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีวัดถ้ำเขาแหลม หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับผม ท่านแวะเวียนเข้ามาในวัดถ้ำเขาแหลมแห่งนี้ก็จะได้รับแจกวัตถุมงคล เพื่อเป็นของพุทธคุณธรรมคุณติดไม้ติดมือ จะปกปักรักษาจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม หลวงพ่อยังบอกไปว่างานต่อไปข้างหน้าอย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อ ทำหรือกิจกรรมร่วมสร้างพระใหญ่ บนภูเขาให้เสร็จ เพื่อเป็นแลนด์มาร์ค เป็นของพุทธคุณธรรมคุณไว้กราบไหว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยม สืบไปนะครับผม ชมร่วมกันครับอย่าลืมมาทำบุญร่วมกับหลวงพ่อนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดคอมเมนต์มาทักทายว่างานวัดถ้ำเขาแหลมกิจกรรมครั้งต่อไปจะเป็นงานอะไร งานบุญต่างๆเดี๋ยวไทยจะมาตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ชมร่วมกันนะครับ ครับท้ายสุดสุดท้ายก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับหรืออย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทำบุญร่วมกับหลวงพ่อวัดถ้ำเขาแหลมนะครับผมกาญจนบุรีวิ่งรถ ผ่านไปมาก็อย่าลืมแวะนะครับถนนหนทางสะดวกลาดยางตลอดท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตางค์ใช้ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย